ผมขอโทษครับ
เชีย เกียร์ต้องกลายเป็นซอมบี้เหรอวะ
มันยังไม่จบอีกเหรอวะ
ใช่ มันยังไม่จบ ถ้าอยากให้มันจบอ่ะ ก็ยิงฉันซะ ขอร้องล่ะ ผมไม่อยากเป็นเหมือนปีศาจพวกนั้น การสละชีพครั้งนี้ มันจะทำให้ ไม่มีซอมบี้เหลืออยู่ในประเทศนี้อีกต่อไป ผม ดีใจกับ ที่ได้ร่วมงานกับทุกคน เร็วดิวะ การสละชีพครั้งนี้ ผมถือว่าเป็นเกียรติมากครับ รีบยิงดิวะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ผมได้ร่วมงานกับคุณ ทหาร ฉันไม่เคยรู้สึก สบายใจ โล่งใจ เท่าวันนี้มาก่อน
ใช่ ฉันไม่เคยรู้สึก โล่งแบบนี้มาก่อนเลย